TK Channel สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมาพร้อมกับซีรีส์ถึง 2 เรื่องด้วยกันนะคะ และเชื่อว่าหลายๆ คนคงจะชื่นชอบกัน และเช่นเคยนะคะ ก่อนจะไปชมคลิป แอดขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามารับชมคลิปกันเลยจ้า มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะคะ เป็นซีรีส์จากเว็บดราม่าชื่อดังอย่าง Playlist นะคะ ในชื่อเรื่องว่า Twenty Twenty นะคะ ซึ่งเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่าได้นักแสดงนำอย่างคิมอูซอก อดีตสมาชิกวง X1 นะคะ ซึ่งเดบิวต์มาจากรายการชื่อดังอย่าง Product X101 นั่นเองนะคะหนุ่มคิมอูซอกรับบทนักแสดงนำเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยนะคะ รับบทเป็นอีฮยองจุน นักศึกษาหนุ่มหล่อผู้หลงใหลในการทำเพลงนะคะ และก็เขายังมีความมุ่งมั่นในการทำความฝันให้เป็นจริงอีกด้วยนะคะ คนที่สองค่ะ ฮันซองมิน ฮันซองมินเป็นนางแบบในสังกัดของ H-Dream นะคะ ภายใต้การดูแลของ SM Entertainment เธอรับบทเป็นแชดาฮีนะคะ เป็นนักศึกษาปีหนึ่งรัฐศาสตร์นะคะ ซึ่งเป็นเด็กที่เรียนดีมาตั้งแต่มัธยมแล้วนะคะ แต่ทว่าเธอกลับมีความเก็บกด ซึ่งสาเหตุหลักก็มาจากคุณแม่ของเธอนั่นเองนะคะ คนที่สามค่ะ ปาร์คซังนัม รับบทเป็นจองฮาจุน เพื่อนสนิทของแชดาฮีนะคะ และเขายังแอบชอบเธอมาตั้งแต่สมัยมัธยมอีกด้วยนะคะ Twenty Twenty เป็นเรื่องราวที่บอกเล่าเกี่ยวกับชีวิตของหนุ่มสาวนะคะ ที่กำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงจาก วัยรุ่นมาสู่วัยผู้ใหญ่นะคะ อีกทั้งพวกเขายังต้องเดินตามความฝันและก็ความรักของตัวเองอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังสะท้อนถึงปัญหาการเลี้ยงดูบุตรของคนในเกาหลีใต้ด้วยนะคะ อย่างเช่นแม่ของแชดาฮี ซึ่งเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ แล้วก็เธอยังเปิดสถาบันกวดวิชาอีกด้วยนะคะ และนั่นก็ทำให้เธอต้องเข้มงวดกับแชดาฮี ซึ่งครอบครัวของฮยอนจุนก็ไม่ต่างกันนะคะ ซึ่งพ่อแม่ของฮยอนจุนก็เป็นคนที่จริงจังกับงานมากกว่าที่จะดูแลลูกนะคะ เรื่องนี้นักแสดงงานดีมากๆนะคะ คิมอูซอกเรื่องนี้ดูดีมีออร่ามากๆเลยนะคะ ส่วนฮันซองมินก็ดูน่ารักยิ่งดูยิ่งเพลินนะคะ ส่วนตัวแอดคิดว่าน้องเขาหน้าตาละไม้คล้ายคลึงกับเจนนี่แบ็คพิงค์ยังไงไม่รู้นะคะสำหรับ Twenty Twenty นะคะ มีทั้งหมดจำนวน 25 ตอนนะคะ ซึ่งออกอากาศมาแล้วประมาณ 10 ตอน และก็มีซับไทยแล้วด้วย เรื่องนี้แอดให้คะแนนไป 8 เต็ม 10 ไปเลยจ้า มาต่อกันที่เรื่องที่2นะคะ DoYouLikeBrahms นะคะ เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่าซึ่งบอกเล่าเรื่องราวของแชซองอานะคะ นักศึกษาเอกดนตรี ซึ่งเธอเนี่ยเรียนจบปริญญาตรีในสาขาธุรกิจมาแล้วนะคะ แต่เพื่อทำตามความฝันการเป็นนักไวโอลินของเธอ เธอจึงได้เข้าเรียนในมหาลัยเดิมนะคะ ในเอกดนตรีนะคะ ซึ่งมาพบกับพักจุนยองนะคะ รับบทโดยคิมมินแจนั่นเองนะคะ เขาเป็นนักเปียโนที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลกเลยก็ว่าได้นะคะ และเขายังเป็นศิษย์เก่ามหาลัยเดียวกันกับที่แชซองอาเรียนอยู่อีกด้วยนะคะ เรื่องนี้แชซองอาก็น่ารักนะคะ รับบทโดยพักอึนบีนะคะ และก็คิมมินแจเรื่องนี้ก็ดูอบอุ่นแล้วก็ยิ้มละมุนละไมด้วยนะคะ เรื่องนี้ส่วนตัวแอดชอบมากเลยนะคะ มีทั้งหมด 32 ตอน มีซับไทยแล้วด้วยนะคะ ออกอากาศมาแล้วประมาณ 12 ตอนแล้วด้วย ถ้าใครยังไม่ดูแอดแนะนำเลยจ้า เรื่องนี้แอดให้คะแนนไปทั้งหมด 9 เต็ม 10 เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับซีรีส์ที่แอดนำมาฝากในวันนี้ ถ้าใครได้ดูแล้วรู้สึกยังไง คอมเมนต์มาคุยกับแอดได้นะคะ และเช่นเคยค่ะ ถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับแอดด้วยนะคะ และคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องรอติดตามกันนะคะ สำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อน บายจ้า